เฮ้ยชื่อโหลด save โหลด save ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันกับ Hide and Seek หรือว่าซ่อนหาอาถรรพ์ชื่อไทยนี่ epic มาก ก็ อยู่ใน part ที่ 2 แล้ว เนื่องจากมี น้องๆมาคอมเมนต์บอกว่าเราสามารถตั้งปุ่มเองได้เชโตเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อย่างนี้ปะไอคลิกไปแล้วก็ตั้งปุ่มบนล่างซ้าย ขวา นี่เป็น Z อันนี้เป็น X อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ว่าไง save save ลองดิ โอ้โหใช้คีย์บอร์ดได้แล้วเมาส์ไม่ต้องแล้ว Z X เดี๋ยวต้องตั้งปุ่มนี้ด้วยปุ่มกากบาทออกครับไม่งั้นออกไม่ได้เนี่ยออกจากเมนูไม่ได้ตอน บวกอยู่นี่รู้เรื่องแน่นอนถ้าออกไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวกด C เชโดได้แล้ว คล่องตัวทำอะไรก็คล่องตัวไปหมดทีนี้เอาเมาส์ออกไปได้แล้วครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่แนะนำมาว่ามันสามารถทำอย่างนี้ได้ผมไม่รู้เนี่ย จริงๆผมใช้โปรแกรมนี้ไม่เป็นเลยครับเอามาเล่นดังฮีโร่รอบแรกนะ แล้วก็ไม่ได้แตะอีกเลย ส่วนแอปเกมอื่นที่เห็นลงๆนี่คือไม่เคยแตะเลยนะครับก็มาถึงห้องหมากรุกเช่นเคยซึ่งเขาบอกว่า นี่ อัศวินสีดำเนี่ย ก็อยู่ทางขวาของราชาสีดำใช่ไหม ขณะที่กำลังต่อสู้กับอัศวินสีขาวโอเค อยู่ทางขวา ขวานี่คือน่าจะอย่างนี้แล้วล่ะเดี๋ยวกำลังต่อสู้กับอัศวินสีขาวน่าจะเป็นอย่างนี้ครับแล้วก็ ราชาผู้หวาดกลัวเนี่ยก็ทิ้งให้ราชินีต่อสู้แล้วก็ ราชินีต่อสู้อยู่บนข้างหลังทหารเบี้ย น่าจะเป็นอย่างนี้ครับผมว่าน่าจะเอาควีนไปไว้ข้างหลังเบี้ย หรือเปล่าวะอย่างนี้นี่ไงดังเป้งเลย อ๋อมันก็ไม่ยากนี่นะ โอ้โอห้องลิงลิงทั้งนั้นเลย โอ้มันจะทำอะไรเราไหมเนี่ยเดี๋ยวมีหีบอยู่มีหีบอยู่ ค้นก่อนค้นก่อน เดี๋ยว อ้าวไม่มีคำอธิบายเลยเหรอ ไม่ ล็อกอ๋อล็อกโอเคโอเค มันจะลุกขึ้นมาวิ่งไล่เราไหมเนี่ยวิ่งไกลนะ
มีลิงตัวหนึ่ง มีลิงตัวใดตัวหนึ่งในนี้เนี่ยขโมยบานาน่าของเราไป
มีลิงตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย
ขโมยกล้วยของพวกเราไป
ลองเดาดูสิว่าเป็นตัวไหนถ้าแกตอบไม่ถูกแล้วก็ ชีวิตของแกต้องถูกสังเวยอ้าว เฮ้ยจะตอบยังไงอะ อ๋อ น่าจะเป็นทหารรับใช้ของราชาวานอนครับราชาลิงคิงคองเนี่ยนะเดี๋ยวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนขโมยไปอ่ะ เกี่ยวกับรูปปั้นนี้เหรอ ถ้าเป็นรูปปั้นพวกนี้ก็ ผมว่าน่าจะเป็นตัว นี้ป่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรปิดปากไว้ส่วนตัวอื่นนี่ คุยกับมันได้ไหม อ๋อเอาเล่นมุกนี้อีกแล้วเหรอมุกนี้แม่งมีหลายเกมเหลือเกินเกมอีฟก็มีนะครับที่แบบว่า ลิงสีแดงบอกว่า ไอ้ลิงสีเหลืองน่ะพูดความจริงไหนลิงสีเหลืองว่าไง ลิงสีเหลืองบอกว่าลิงสีขาวมันโกหก ว่าไง ลิงสีขาวบอกว่าฉันไม่ได้เอามันไปนะ อ้าว ลิงสีน้ำตาลบอกว่าฉันไม่ได้เอาไปนะฉันพูดความจริงนะเนี่ย อ้าว สีม่วงเหรอ ลิงสีม่วงบอกว่าสีน้ำเงินน่ะพูดความจริงอ้าวสีน้ำเงินว่าไงนายเอาหน่อย ลิงสีแดง เป็นคนเอาไป ถ้าลิงสีแดงพูดความจริงปุ๊บอันนี้ก็จะเป็นจริงส่วนอันนี้ก็จะเป็นคนขโมยแต่ว่า ลิงสีฟ้ามันบอกว่าไอ้สีแดงเป็นคนเอาไป ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งโกหกใช่ไหม หมายความว่า ถ้ามีตัวโกหกเหรอขอคิดก่อนแล้วกันครับ มันก็คิดได้สองอย่างนะครับว่าทุกคนพูดความจริงหรือว่าทุกคนโกหกกันแน่แต่ว่า คิดยากอยู่พอสมควรเลยตอนนี้ไงดีวะ ลิงจะพูดสิ่งที่เป็นตรงกันข้ามก็หมายความว่าลิงทุกตัวจะโกหกเหรอไอ้มีคำใบ้ข้างนอกเลยเพิ่งรู้กรรมแล้วก็คิดไปเหอะข้างในคิดไม่ออกเลย เหมือนกับสงครามกลางเมือง ก็คือลิงทุกตัวพูดโกหกใช่ไหมตรงกันข้ามหมายความว่าสีแดงสีน้ำเงินจะบอกว่าสีแดงอ่ะไม่ได้เอาไป สีแดงไม่ได้เอาไปอันนี้บอกว่าสีเหลืองไม่ได้พูดความจริง ถ้าสีเหลืองไม่ได้พูดความจริง ก็ สีขาวไม่ได้โกหก หมายความว่าสีขาวอ่ะบอกว่าฉันเอาไป แล้วก็ไม่ได้โกหกด้วยเหรอ ฉันเอาไปเองและนี่ไม่ใช่ความจริง สีม่วงบอกว่าสีน้ำเงินไม่ได้พูดความจริงหมายความว่าน่าจะคำตอบน่าจะเป็นสีขาวป่ะ อ้าวแล้วตอบยังไงอะการตอบ เราจะตอบยังไงอ้าว เฮ้นายเรารู้คำตอบแล้วแต่เราทายไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเราว่าสีขาวเอาไปอ่ะแน่นอนเลยเนี่ย ค้นยังไงนี่เหรอ อยากจะเลือกลิงสีขาวใช่ไหม แน่นอน เดี๋ยวเสียงอะไรตาย ถูกไหมเนี่ย ความจริงออกมาแล้วอ้าว เดี๋ยวแล้วเราทายถูกไหมอะเราทายถูกไหมอะ โอ้เหมือนเธอจะเดาถูกนะนี่ฉันจะให้รางวัลกับเธอ ได้คีย์เปียโนมาเย้ โด อยากเห็นฉากตายปะอยากเห็นฉากตายปะเดี๋ยวย้อนไปทายผิดให้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึงครับ save ไฟล์3ไปก็แล้วกัน จะว่าไปแม่งไป save ทับไฟล์อันนั้นไปแล้วนี่หว่าถ้าอัดเละนี่ GG แน่นอน เนื่องจากเมื่อกี้ครับตอบถูกไปแล้วลองมาตอบผิดกันบ้างจะเป็นอะไรไปมาดูสิว่าจะเป็นไงครับถ้าเราตอบผิด ชึบ แกตอบผิด อ๋อลิงข้างเอ้า เดี๋ยว อ๋อตายง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ โอเคโอเค ลืมไปเลยว่ามันต้องเสียหัวใจนี่หว่ามีแค่5ดวง <sighs> ดันไปตอบผิดเฉยจะว่าไปตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับหิวแล้วนะเนี่ย หิวแล้วต้องรีบเล่นต่อแล้วอันนี้หลังจากที่เราได้เปียโนมาแล้วแต่เรายังต้องมาตรงนี้ก่อนเปล่าอันตรายอันตราย ก็ป้ายพวกนี้ครับจะสอนให้เรารู้ว่า ควรอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้งาน ไม่ อ่านที่อ่าน ฮะ ขำเลยนะแกยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ อ๋อแน่นอนเรารอดไงเราโหด เดี๋ยวแต่ก็ยังเต็มไปด้วยโอกาสนะ ยังมีโอกาสอยู่ผมว่าป้ายสุดท้ายนี่น่าสงสัยแต่อยากเช็คอะอยากรู้ว่ามันเป็นไร อยากรู้ <laughs> อ้าว ขำเหรอขำไม่เฉยโอเคดีแล้ว ยากที่จะเข้าใจศิลปะโอ้ เขาว่างั้นแน่ ฉันก็เป็นกังวลเกี่ยวกับอนาคตของฉันเหมือนกันเอ้ยกังวลทำไมมันยังมาไม่ถึง เธอจะรอดและฉันจะรอดได้อีกนานแค่ไหนล่ะอ้าวไม่รู้เว้ยเราไม่ใช่นายไง น่าประทับใจอะไรเหลือเกินเนี่ยเธอยังมีชีวิตอยู่มาถึงตอนนี้เลยเหรอเอานี่ก็แช่ง แช่งเหลือเกิน ออกไปให้พ้นเอา ออกไปให้พ้นได้ไปละไปละ รูปปั้นเหรอคือพวกนี้คือต้องการอะไรจากเราเนี่ย เธอร้องไห้แล้วก็มีน้ำตาออกมาเป็นสายเลือดขณะที่กำลังตามหาบางอย่างอยู่ลองคุยกับเธอไหม จัดไป โอ้หนูน้อยที่รักของฉันลูกรักของฉันที่รัก เราจะมีชีวิตอยู่ด้วยกันเสมอตลอดไปอ้าว เอาตายเลย <laughs> อะไรแหวผมว่ามันตามหาตุ๊กตาอยู่แน่เลยใช่ไหมอันนี้ปะ น่าจะใช่งั้นเราไปห้องเปียโนก่อนแล้วกันครับเพราะว่าห้องเมื่อกี้มัน epic เกินไปเราไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้ ไหนๆเราก็มีคีย์เปียโนแล้ว หวังว่าบีโธเฟนโมซาร์ทแล้วก็โชปี้นี่คงไม่วิ่งไล่เราใช่ไหมถ้าเราใส่คีย์เปียโนไปแล้ว ใส่ ชึบ อ๋อมีเสียงดังขึ้นแล้วก็มีเสียงแคลกของประตูก็คือแบบปลดล็อกแล้ว ปะ เตรียมบวกเตรียมบวกเดี๋ยว แถบแคมตาเซียขึ้นมา sorry ครับเมื่อกี้ขึ้นมาตรงริมจอนิดน้อย โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรล่วงอยู่ด้วย ยากที่จะเข้าใจเพราะว่ามันเบลอเบลอปะเมื่อกี้อ่านว่าเบลอไหม มีสเกลยากๆครับ อะไรก็ไม่รู้แหละ อ๋อเหมือนกับว่าเป็นโน้ตเพลงที่เก่าแล้ว พวกม้วนกระดาษของโน้ตเพลงแล้วก็มี กำแพงดูเหมือนจะเป็นโน้ตเพลงเหมือนกันไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เลยเอ๊ะแล้วเข้าห้องนี้มาทำไมวะ มีอะไรบ้างไหมเนี่ยเอาแล้วเรามาปลดล็อกกันทำไมอะ จะว่าไปเราซ่อมตุ๊กตาได้ไหม เข็มกับด้ายใช้ อ้าวซ่อมได้นี่นา โอเคเย็บตุ๊กตาเรียบร้อยครับ เราก็มีตุ๊กตาแล้ว เอาไปให้ผู้หญิงนั่นน่าจะเป็นอะไรที่อีพิกดีนะครับแต่ว่า ช่างมันเดี๋ยวเราน่าจะต้องเอาของก่อนป่ะคงไม่มีใครโผล่มาไล่เราใช่ไหม ไม่มีดีมาก ทำดีทำดีทำดี สมแล้วที่เป็น สามนักดนตรีผู้มีวิสัยทัศน์อ้าวทำไมหยุดเดินวะ อ้าว ช่างมันเถอะเรามีตุ๊กตาแล้วครับน่าจะเอาไปให้ผู้หญิงได้ ชืบอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้งานเรียบร้อยรอบนี้ไม่โดน ไหนไหนไหนหัวเราะเยาะเราหน่อยดิ โอ้ขำขำรอบนี้เรารู้นะ เอาให้เลยได้ไหมให้เลย ตุ๊กตา ใช้ โอ้เด็กน้อยของฉัน อ๋อ อะไรวะ ดูเหมือนว่าจะมีปากกาเหรอ ปากกาเหรอเอามาเขียนโน้ตเพลงเหรอใช่ไหม อยู่ในซากปรักหักพังได้ปากกามาเฉยเลย เอ๊ะเอาปากกามาทำไมไปเขียนอะไรวะ ทางนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ด้วย อันนี้บอกไปให้พ้น จะไม่มีใครมาไล่เราใช่ไหมเนี่ยผมว่ามันต้องออกมาจากรูปภาพแน่เลยไอ้หน้าห้องเนี้ยพอเราวิ่งปุ๊บแม่งต้องมาต้องมาต้องมาไม่มานะไม่มาโอ้ดีมาก ไม่ ไม่เอ๊ะอะล่วงเหรอเดี๋ยวจะล่วงปะเนี่ยถ้า save แล้วล่วงปะเนี่ย ไม่ล่วงนะโอ้ไม่ล่วง อะไรอะ ยากที่จะอ่านเพราะว่ามันเต็มไปด้วยเลือดไปแล้ว ผมว่าถ้าไปเก็บสมุดนั้นมันคงล่อเราให้ไปโดนเสียบตายปะ น่าจะ หรือเปล่าวะหรือต้องเอามาวะ ต้องเอามาปะวะ ต้องเอามาใช่ไหมเนี่ย ไปดู <laughs> แน่ใจเหรอ แน่ใจว่าเธอหยิบมันได้ หน้าตายอ่ะ โดนหลอกอีกแล้วเห็นไหม ล่อตาล่อใจสุดท้ายก็โดนหลอก แม่งงั่ง บอกเลยว่างั่งไม่น่าเลย ไม่น่าไปหลงเชื่อคำพวกนี้ คำโกหกหลอกลวง เอาปากกาทำไมวะ ตอนนี้มีปากกาครับเอาใช้ทำอะไรได้ เขียนบางสิ่งเขียนแม่งเลยอ่ะ อ๋อให้ไปเขียนหน้าบ้าเขียนหน้าจัดไป จัด เขียนไม่ได้โอเคไม่ได้เขียนตรงนี้ เราตีกลองได้ไหมตีกลอง ตึกตึก โต๊ะตึกตึกนึกถึงเพลงของมินวูเลยครับเกม Enigma นะ หลายๆคนคงจำได้นะ เพลงเพราะมาก ไม่ใช่หรอกก็มันตอนเริ่มเพลงมันมีอันนั้นไงดนตรีขึ้นแบบเป็นกองอย่างเงี้ยแหละ เลยนึกถึงมินวูขึ้นมา เขียนได้ไหมขีดเขียนกำแพง ไม่ได้เหรอให้เขียนอะไรวะเนี่ย ตรงไหนเนี่ย can be move move ไม่ได้ move ไม่ได้ move ไม่ได้ ยากที่จะอ่านเพราะว่าเบลออ่ะเขียนซะเลยอ่ะ ไหนๆก็เอาได้เฉย ได้โน้ตเปียโนมา เยี่ยมเยี่ยมเอามาทำไมอะมาวางที่เปียโนปะ อ่ะเล่นซะนะ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน แครกแครกมีเสียงเปิดประตูจะดังมาจากที่ไหนสักแห่งไปได้เลยใช่ไหมห้ามกวนเรานะ อ๋อ มา save เรื่อยๆนะครับผมอาจจะ save บ่อยเกินไปหรือว่ายังไงก็ sorry แต่เรื่องปกติของผมอะผมก็ save อย่างนี้อยู่แล้วเวลาเล่นเกมแบบนี้ โอ้โอ โอ้โอ กระต่ายหมายจันทร์ เอ้าตายเลยอะไรเป็นไรตายอะ เดี๋ยวเป็นไรตายอะ เหลือแค่2ชีวิตครับเดี๋ยวเมื่อกี้เป็นไรตายสาเหตุดิบอกสาเหตุมาดิ คือเข้าไปปุ๊บตายปั๊บเลย หมายความว่าให้รีบออกเหรอออกไม่น่าได้ด้วยดิต้องให้ไปพังกระจกปะ พังยังไงอะ วิ่งไปเลยปะ น่าจะวิ่งเข้าใส่กระต่ายนั่นเลยอะผมว่าลองดูปะ วิ่งอย่า ตกใจ นี่แน่ไอ้กระต่าย เรียบร้อยเอ้า ไม่ได้เหรอ เหลือชีวิตเดียวแล้วโอ้โห อ้าวรอไปรอมานี่ หัวใจเพิ่มมา1ครับอ๋อยังมี2ชีวิตให้เล่นด้วยดีดีดี แต่มี2ชีวิตไม่รู้จะพอไหมเดี๋ยวเรามาคิดกันก่อนว่าทำไมเราถึงตายครับ รู้สึกว่ามันจะมีเสียงแปลกๆซึ่ง สังเกต ไม่รู้ว่าจะตายอีกรอบหรือเปล่าแต่ผมอยากจะสังเกตว่า เหมือนตุ๊กตาในห้องจะขยับได้ด้วย ใช่ไหม ตุ๊กตาในห้องมันขยับได้ปะ ลองดูนะ เหมือนกับว่าทุกครั้งที่มีเสียงตุ๊กตาจะขยับเหรอ ป่ะเกี่ยวปะ ไม่เกี่ยวนี่มันก็ไม่ขยับเลยนี่หว่าแต่เราไม่ตาย หมายความว่าเราไม่ตาย อยู่เฉยๆเราจะไม่ตายเลย แล้วทำไมเราถึงตายอ่ะ คือเราอยู่เฉยๆเราจะรอดแบบตลอดด้วย อะ เอ้า <laughs> อะไรวะ กำลังคิดอยู่ หรือว่าให้เรา เดินได้เฉพาะตอนที่มีเสียงเหรอแต่เมื่อกี้เสียงมันเงียบผมเลยลองหยุดเดินไงแล้วแบบตายเฉยเลย ใช่ไหมเริ่มมามันจะมีเสียงก่อนให้เราเดินได้พอเสียงจบเราจะตาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบวิ่งตอนที่มันมีเสียงอยู่ นี่ไงมีเสียงปุ๊บวิ่ง นี่ไง ลองแล้วลองแล้วลองแล้วไปอ่ะขวางทางขวาง เอาบังทางเฉยเลย5 นาที ไม่ยอมอ่ะคือ ผมน่าจะเข้าใจถูกแล้วเพราะว่าเกี่ยวกับเสียงแหละถ้าเรามีเสียงอยู่เราจะวิ่งได้ใช่ไหม เพราะว่ามันมีคำใบ้ก็คือตอนที่เสียงหยุดปุ๊บตุ๊กตาหันมาปุ๊บแล้วก็ตุ๊กตามันก็หยุดเหมือนกัน หมายความว่าเราเมื่อกี้เราต้องออกซ้ายปะออกทางซ้ายออกขวานี่ตายเลยมีตุ๊กตามาขวางทาง เคเดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ รอเวลาก่อนนะเล่นเฟซรอ คือหัวใจหนึ่งนี่10 นาทีใช่ไหม ก็หมายความว่านี่เป็นชีวิตสุดท้ายครับต้องผ่านไปให้ได้แล้วล่ะถ้าไม่ผ่านนี่ ยาวๆ10 นาที รอบนี้ ต้องผ่านแหละต้องผ่านแหละ ว่ามา ไอ้ตายนี่เดี๋ยวมันจะออกมาด้วยครับเราต้อง เฮ้ยผมว่าทางซ้ายก็จะโดนปิดว่ะทางไหนก็โดนปิดเหมือนกันแน่เลย อย่าเรารู้ ร้องไปดิ เสียงกบร้อง รอมันร้องอีกรอบนะ ไป เลี้ยวยังไงอะทำไงอะตายเหรอ ผมว่ามันกวนแล้วล่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมว่าทางซ้ายก็โดนปิดเหมือนกันเพราะว่ามีตุ๊กตารอล้อมเราเอ้ากำเลย10 นาที ไม่ให้10 นาทีที่รอคอยของเราไร้ความหมายครับรอบนี้เราต้อง ผ่านมันไปให้ได้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม10 นาทีนี้ มันเป็น10 นาทีที่ยิ่งใหญ่แห่งการรอคอยรู้ไหมมันนานแค่ไหนโอ้ มา2 1เล่นได้ เข้าใจคำว่ารอนานกว่าเล่นปะ แม่งรอนานกว่าเล่นจริงๆนะ เข้าไม่ต้องกลัวอะไรแล้ว เดี๋ยวรู้เลย รู้สึกว่า น่าจะทำอะไรสักอย่างได้ดิ ไป โอ้โหตาแดง ร้อง เพลง ไปร่วงโอ้โห goodbye goodbye อะไรโอ้โหลาก่อนเหรอ ลาอะไรอ่ะ ไปแล้วนะนายไม่มานะมันไม่ตามเว้ยรอดรอดเป็นไงทำไมรอบแรกไม่ผ่านวะรอบที่แล้วก็ค้นอย่างนี้แล้วนี่นา ใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะ แคร่งมีเสียงเปิดประตูจากที่ไหนสักแห่งครับไม่มีใครวิ่งตามมาใช่ไหมไม่มีเว้ยโอ้โห10 นาทีแห่งการรอคอยบอกแล้วมันคุ้มค่าแค่ไหน save แค่นี้ก็สบายใจแล้วเดี๋ยวไม่ได้ ยังไม่สบายใจว่ะ save ย้ำอีกรอบ เดี๋ยวไม่ชัวร์ทางนี้ปะ ไปได้โอ้ขึ้นชั้น3แล้ว จะได้เดินหน้าบ้างอะไรบ้างโอ้โอ ทำไมแลดูเก่ากว่าเดิมวะบ้านนี้ ไป ลุยครับ ขวาซ้าย ขวาก่อนเลย ห้องแรก บอกให้เก็บบ้านให้ดี อะไรเนี่ย เหมือนกับว่ามีรูปสะท้อนเหรอ Illuminate Illuminate นี่ส่องแสงเหรอ เหมือนกับว่ามีบางอย่างส่องแสงอยู่ใช่ไหม Illuminate แปลว่าถ้ามันแปลว่าส่องแสงจริงๆ สว่างไสวอะไรเงี้ย ของเล่นเหรอ ของเล่นพัง มีแต่ของพังๆฮะ ส่องแสงนี่ฝั่งนี้ปะ ไม่เกี่ยวฮะ ตุ๊กตา มีชุดด้วย ชุดเด็กผู้หญิง มีบางสิ่งอยู่ในนี้เหรอ ร็อก ไม่มีอะไรเลย มีต้นมอส โตบนเตียง ซึ่งเป็นเตียงที่ผ่านสงครามโลกมาแน่นอนเลยแบบนี้ มีใช่ไหมถ้าจะมีต้นหญ้างอกแบบนี้ ตรงนี้เขียนว่าอะไร อาจจะเป็นเพราะว่ามันยืนยันแล้วว่า มีหนึ่งสิ่งที่ไม่มีความหมายมันจะจบลงเหรอ ครั้งหนึ่งถ้ามันไม่มีความหมายมันก็จะจบลง เป็นเครื่องยืนยันว่าถ้ามันไม่มีความหมายมันก็จะจบลง อาจจะหมายถึงของเล่นพวกนี้ที่มันพังแล้วครับ อะไรที่มันพังแล้วก็จะถูกทิ้งไว้ที่นี่นี่เอง ใช่ไหม ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด นั่นแหละ น่าจะเป็นอะไรที่ epic มากนะครับ ร็อกฮะ ไม่ใช่พื้นล่วงตายนะเว้ย 10 นาทีของการรอคอยของเราจะจบลงแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย ไม่เอานะ อ๋อ เตียงนี่เป็นไรเอ่ย มอสโตอีกแล้ว ชุด maid ด้วยใส่ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แฮะ โถโดโรธีใส่ชุด maid หน่อยดิ อยากเห็น maid Loli อะไรบ้าง <laughs> อะไรอะ ถ้าคุณมองผ่านกระจกแล้วก็ คุณจะเจอบางสิ่ง เจอบางสิ่ง หลายสิ่งเลยเนี่ย โอ้ มาเป็น3สิ่งเลย สิ่งขนองนา อะไรเนี่ย มันมีป้ายหินอ่อนเหรอ วางอยู่บนหมอน แล้วมันเขียนว่า DIE อ่านว่า D D ที่ไหนเล่าตาย เอามาด้วยเหรอ เอามาทำไมอะ ตายเนี่ยนะ โอ้โห D ที่ไหนละได้ เอาอีกแล้วครับ แคมตาเซียชอบขึ้นมาบังจอจริงๆเลย มองผ่าน อ๋อ epic epic อยู่ epic อยู่แหละ ได้ป้ายดีมาแล้ว ได้ป้ายดีมาแล้ว ส่องอีกรอบดิ ไม่มีใครมาแล้วเหรอ อ้าว มองผ่านกระจกจะเห็นบางสิ่ง มองไงวะ ร็อกฮะ เอ๊ ไปได้ใช่ไหมเนี่ย มันจะไม่มีใครมาดี้ใส่เราใช่ไหม ดี้ได้อะไรเนี่ย ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ โอ้ รอด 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 ไป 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 ไปต่อเลยดีกว่า ไม่ต้อง save หรอก กลัวอะไร ทางยาว ที่ save ไว้ ที่ save ไว้ว่าแล้วต้องมี มา ชวิง ไปห้องนี้ก่อนเลยครับ ห้องใกล้จุด save อ๊ะ What the fuck ก็ เมื่อกี้อะไรวะแมงมุมสไปเดอร์แมน ก็เหมือนกับว่า10 นาทีแห่งการรอคอยของเรา จะจบลงด้วยการโดนแมงมุมลากไป <laughs> เฮ้ยนายอย่าทำร้ายเด็กดิรู้เปล่ามันติดคุกรู้เปล่าไอ้ ต้องแจ้งตำรวจแล้วแบบนี้ไอ้พวกพรากผู้เยาว์ไม่ได้แล้วเดี๋ยวผมไปแจ้งตำรวจก่อนนะครับ part นี้พอแค่นี้ก่อนขอเวลาไปแจ้งตำรวจก่อนเพราะว่ามีแมงมุมเนี่ยข่มขืนเด็กไปฉุดเด็กเข้าไปแบบนี้มันไม่ถูกต้องครับเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้เด็กๆและเยาวชน แบบนี้เราคงยอมไม่ได้ต้องขึ้นศาลกันแล้วบ๊ายบายครับ ตายเฉยเลยอุตส่าห์แบบเล่นแบบปลอดภัยนะ ปลอดภัยตรงไหนวะเปิดประตูมานี่แม่งไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ ประตูหลอกก็มีเนาะเกมนี้แม่ง